สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยครับอยู่กันในเกม เอ้ยไม่ใช่วียังทีวีมา เนี่ยครับนี่คือคลิปสำหรับ ของนมนี้นะ เนี่ยครับนมโฟโมจิ๋ว สำหรับที่กินนมโฟโมจะให้ไปดูคลิปนี้ด่วนครับ มันมีนมโฟโมจิ๋วด้วยอ่ะผมไม่เคยเห็นมาก่อน อนาคตเนี่ยน่าจะจิ๋วกว่านี้อีกนะเนาะ เนี่ยครับเนี่ยจิ๋ว แต่พี่บอกว่าให้กินสองกล่องโอเค กินสองกล่องหมดพอดี พรุ่งนี้สองกล่อง หนึ่งกล่อง หนึ่งวันสองกล่องสองวัน สองกล่องจะกับหมดพอดี เราต้องจัดมารวมกันใช่ไหม ถามหน่อย นี่ครับมันจิ๋วมากอ่ะ แล้วจะมีคำอธิบาย อะไรวะเนี่ย ดูซูมก่อน เครื่องบินมาครับท่านผู้ชม ซูมก่อนซูมก่อน เฮ้ยอะไรอ่ะจิ๋วมากอ่ะ จิ๋วจริงๆท่านผู้ชม กลับมาเดิมแหละ อันนี้ดูของพี่แจ็คดูแจ็คกี้ซีเอจู เราเมื่อคืนเมื่อกี้ เราก็นึกว่านมยาวๆปกติแต่ว่าเป็นนมจุกๆโง่ๆเนี่ยนะมึง ถ้าใครเคยกินนมจิ๋วๆอย่างเงี้ย โฟมูสอ่ะ ให้มารีบดูคลิปนี้ด่วน เนี่ยไอพี่แจ็คจะอยู่ ผมทำอะไรมาอัดคลิปนี้นะ เพื่อประกาศเป็นไวรัลนะครับ กับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมน่าจะรู้ว่า ไอเนี้ย <laughs> มันจิ๋วนะแต่ว่าไม่เป็นไรแล้วหลอดก็จิ๋วด้วยโอ้โหจิ๋วหมดเลย เนี่ยครับจิ๋วเลยจนแบบแกะไม่ออกเลยอ่ะ เนี่ย อันนี้ เว้ยอะไรดำๆอ่ะ อ๋อมันติดนี่เอง ก็ลืมไป เดี๋ยว คือผม เดี๋ยวเล่าอย่างนี้เว้ย ก็คือ อยากถ้าผู้ชมอยากถามว่าเฮ้ย ทำไมต้องกินสักก่อนล่ะมีเรื่องนี้เว้ย พอหลังจากที่ผมเนี่ย ไปเจอไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้นมเนี่ย ใช่ไหม จากนั้นเนี่ย ไอ้ติ้วก็ไปบอกป้าว่าให้ เลยบอกว่า 6 ลิตรก็คือ2กล่องนี่แหละ ไปแล้วเขาก็ต้องไปลงคลิปช้าไปภาค2เอาเป็นวาสีน้ำเงินนะ ก็ไปเวลาบ๊ายบาย อย่าเตือน อย่าลืมเตือนให้ท่านผู้ชมมาดูคลิปนี้ด้วยนะ ว่ามันมีหาอะไรไม่รู้ โอเค มา